ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง Love Big Bike Thailand นะครับผมวันนี้เป็นกระแสนะครับ กับเจ้าสกูตเตอร์พรีเมียมนะครับของค่าย GPX นะครับ เปิดตัวกันไปหมาดๆเลยนะครับ กับ GPX Drone นั่นเองนะครับผมวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับในเรื่องของ ออปชันนะครับใน เรื่องของรูปทรงนะครับ ว่าเจ้าโดรนนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ นี่เลยนะครับผม นะ เป็นไงล่ะเนี่ย เจ้าโดรนนะครับของค่าย GPX เนี่ยจะออกสปอร์ตนะครับโฉบเฉี่ยวรูปทรงจะแหลมคมนะครับ ดูการดีไซน์ดิ เห็นปะ อย่างสวยอ่ะผมว่าสวยเลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ไฟนะครับ LED รอบคันนะครับ หรือว่า Full LED นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของดิสเบรกนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะนะครับผม นี่ นะ โอเค นี่นะครับ เป็นไฟ LED นะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวเนี่ยครับ มันจะอยู่ด้านข้างตรงนี้ตรงมุมนะครับ ไม่ได้แบบมีโผล่ออกมาจากตัวรถนะครับ ซึ่งการดีไซน์แบบ ผมว่า สวยเลยนะครับ ชอบมากเลยนะครับ มันจะติดอยู่กับแฟริ่งเลยนะครับผม นี่นะครับ เรามาดู เป็นวิดีโอนะครับ สีต่างๆนะครับของเจ้าโดรนนะครับ ก็จะมีหลายสีนะครับ แล้วก็จะมี รู้สึกว่าจะมีในส่วนของสเปคเนี่ย แบ่งออกเป็น 3 ออปชันด้วยกันนะครับ ที่ให้เลือกซื้อกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันนะครับ นี่อย่างเท่เลยนะครับ นี่เป็นไงล่ะ นะครับผม โอเค ในส่วนของเจ้าโดรนนะครับ ทาง GPX เนี่ยครับ จะเป็นการ collab กับ SYM นะครับ ตัวนี้มันจะวางเครื่องของ SYM นะครับผม นี่เลยนะ แปะโลโก้ชัดเจนนะครับ เรามาดูในส่วนของกำลังเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้มาพร้อมนะครับ เครื่องยนต์แบบหัวฉีดนะครับ ในพิกัด 150 ซีซี เป็น 4 จังหวะนะครับ กับเทคโนโลยีจาก SYM นะครับ เป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะครับ ซึ่งมีความแบรนด์เนี้ยมันจะมีความเชี่ยวชาญในการ เกี่ยวกับรถนะครับสกูตเตอร์นะครับ มาอย่างยาวนานเลยนะครับ แล้วก็ได้ร่วมมือกับทาง GPX นะครับ พัฒนานะครับเครื่องยนต์ขึ้นมานะครับผม จึงได้ความโดดเด่นนะครับ แล้วก็พละกำลังนะครับ เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ จะเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เจ้าโดรนนะครับ จะมี ในส่วนของกุญแจ keyless มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ จะเป็นแบบหมุนนะครับผม รีโมทก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะครับ นี่ Smart Key นะครับผม โดรน Smart Key นะครับ เป็นรีโมทอัจฉริยะนะครับผม ที่มาพร้อมกับฟังก์ชันเปิดปิดระบบเพื่อช่วยในการทำงานของรถนะครับ ง่ายต่อการใช้งานยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกหรือเปิดปิดนะครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของเสียงสัญญาณกันขโมยด้วยนะครับ นี่นะครับ ดีไซน์ไฟหน้านะครับ จะเป็น ไฟ daylight นะครับ จะเป็นเส้นแบบนี้นะครับผม สวยงามเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็คือไฟท้ายนะครับ อย่างสวยเลยนะครับ นี่ ไฟท้าย ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายการดีไซน์แบบ 3D Light Bar นะครับ 3D Light Bar เพิ่มความพรีเมียมดูพรีเมียมมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของชิวหน้านะครับ มันจะประมาณว่าลู่ลมดีขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับ slope ลงแบบนี้นะครับ ช่วยในการ ลู่ลมดีขึ้นนะครับ การออกแบบเนี่ยตามหลักอากาศพลศาสตร์นั่นเองนะครับผม นี่นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของเรือนไมล์นะครับ ตัวนี้จะเป็น Full LCD นะครับผม นี่เลยนะครับ ก็จะบอกครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เกจวัดน้ำมันนะครับผม วัดรอบนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ความเร็วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของกำลังไฟด้วยนะครับ มีนาฬิกานะครับ ก็มีทริปนะครับผม ก็ครบครันนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับผม แจ้งเตือนต่างๆนะครับ ครบเลยนะครับผม นี่เลยเนาะ นี่นะครับจะเป็นดิสเบรกนะครับ ดิสเบรกจะเป็น ทรงสปอร์ตเลยนะครับ ซึ่งโดยสวยงามนะครับเข้ากับตัวรถนะครับ นี่ก็คือดิสทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ จานหน้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ 260 มิลลิเมตรนะครับด้านหลังเนี่ย 220 มิลลิเมตรนะครับนี่เลยนะครับ มันจะเป็นการออกแบบกับคล้ายๆกับพวกบิ๊กไบค์นะครับซึ่งมีจานแบบกลมนะครับผม นี่เลยเนาะ นี่นะครับ สวยงามเลยนะครับผม เป็นเหลี่ยมสันนะครับ โฉบเฉี่ยวเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเบาะนะครับของทางค่ายนะครับ GPX Drone นะครับผม โอเค แล้วก็ในส่วนของU-Box นะครับตัวนี้ก็จะใส่ หมวกกันน็อกได้นะครับ1ใบนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้ก็จะเป็น สามารถ เป็น power outlet นะครับสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ USB charging socket นะครับนี่เลยนะครับ ก็จะมีมาให้ด้วยนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น Spring Choke นะครับตัวนี้ก็สามารถปรับระดับได้นะครับ ผมก็สามารถปรับได้ถึง3ระดับด้วยกันนะครับตัวนี้เนาะ เป็นสปริงคู่นะครับ ก็จะเป็นมิติรถนะครับ ด้านกว้างเนี่ยจะอยู่ที่760มิลลิเมตรนะครับด้านยาว 2,000 มิลลิเมตรนะครับแล้วก็สูงนะครับ 1,115 มิลลิเมตรครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมิติของตัวรถนะครับ นี่นะครับผม ก็จะเป็นตัวรถนะครับ ในส่วนของถังน้ำมันนะครับมันจะอยู่ใต้เบาะนะครับมันจะอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่แถวนี้นะครับ ก็ถึงต้องลงจากรถแล้วก็เปิดเบาะขึ้นมานะครับ อาจจะ อาจจะเหมือนกับว่าไม่สะดวกนะครับ แต่ว่านะครับ ที่มันอยู่ใต้เบาะเนี่ยผมว่า มันก็ดีนะ มันก็ดีในอีกแบบหนึ่งนะครับผม บางคนก็อาจจะแบบ ไม่อยากเปิดเบาะไง แต่บางคนก็ไม่ซีเรียสนะครับ มันแล้วแต่มุมมองนะครับ ว่า ชอบแบบไหนนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ซีเรียสนะ ถ้าพูดถึงผมอะ่ะ เพราะว่าเวลาใส่น้ำมันผมก็จะลงจากรถซะส่วนใหญ่นะครับ อย่างที่ผมใช้เนี่ย Yamaha Aerox มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ระหว่างขาเนี่ยนะครับ ผมก็บางทีก็ลงบ้างไม่ลงบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะลงจากรถในการเติมน้ำมันนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผม โอเค นี่นะครับ ไป เรามาดูในส่วนของ ฟังก์ชันนะครับ ในส่วนของล้อนะครับ จะเป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะครับ 14 นิ้วนะครับผม นี่เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของโช้คนะครับ จะเป็น telescopic นะครับ ในส่วนของพักเท้าเนี่ย จะเป็นการออกแบบดีไซน์ให้ดูสปอร์ตนะครับ เข้ากับตัวรถนะครับผม แล้วก็ในส่วนของท่อไอเสียนะครับ ก็จะดูโฉบเฉี่ยวนะครับ มีเส้นสายนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับผม แล้วก็ในส่วนของโลโก้เนี่ย จะเป็นการออกแบบ แบบ 3D นะครับผม นี่เลย นะครับ แล้วก็จะมีเพลทนะครับ ที่ ติดอยู่กับตัวรถนะครับ ก็คือ GPX นะครับ collab กับ SYM นะครับผม นี่เลยนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็ไฟสัญญาณต่างๆ ก็ครบครันเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นหน้าปัดนะครับ เป็นแฮนด์นะครับ handlebar นะครับผม โอเค มันก็จะมีไฟพาร์ท มีแต่ไฟเลี้ยวนะครับ สตาร์ทนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ speed off สวิตช์นะครับ off run นะครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ไฟฉุกเฉินก็มีให้ด้วยนะครับ ครบครันเลยทีเดียวนะครับ โอเค นี่นะครับผม ประกับนะครับ สวยงามลงตัวเลยนะครับ นี่นะครับผม ก็จะมีหลากหลายสีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับ ในส่วนของสีแล้วก็ราคานะครับผมว่าเท่าไหร่กันบ้างนะครับ โอเค เรามาดูสีกันก่อนดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวท็อปเนี่ยครับจะมีอยู่สีเดียวนะครับ จะเป็นสีนี้เลยนะครับ เป็นสี มันเรียกว่า Midnight Blue นะครับจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับผม แล้วก็ต่อไปตัวนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับผม มันจะออกสีเทาอ่ะสีเทาประมาณนั้นนะครับ โอเคแล้วต่อไปก็จะเป็นสีแดงนะครับ โอเค สีเหลืองเฮ้ยสีเหลืองนี่เหมือนบับเบิลบีป่ะ คิดเหมือนผมป่ะว่าเป็นบับเบิลบี <laughs> โอเคสวยอยู่นะสวยอยู่นะครับผม นี่ก็สีแดงนะครับ แล้วก็มีสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคโดยละเอียดนะครับ สเปคต่างๆเลยนะครับ ในส่วนของ น้ำหนักตัวรถเนี่ยมันจะอยู่ที่ 150 กิโลกรัมนะครับ นะครับผม ขนาดเครื่องยนต์นะครับ มันจะอยู่ที่ 149.6 ซีซีนะครับ ไม่ได้เต็ม 150 ซีซีนะครับ จะเป็นรูปแบบของ 1 ลูกสูบ 4 จังหวะ 2 วาล์วนะครับผม แล้วก็เป็น Liquid Cooling นะครับผม ระบายความร้อนด้วยน้ำนั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบจุดระเบิดนะครับ ก็จะเป็น Electronic Control FI นะครับผม ระบบเกียร์ก็จะเป็น CVT นะครับ เกียร์ออโต้เนาะ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบเบรกก็จะเป็นดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังนะครับผม ในส่วนของยางเนี่ยจะเป็น tubeless นะครับล้อหน้าเนี่ยจะอยู่ขนาดยางจะอยู่ที่ 100/90 นะครับ ขอบ 14 แล้วก็ในส่วนของล้อหลังเนี่ยจะอยู่ที่ 100/80 นะครับ ขอบ 14 นะครับผม ในส่วนของ ไฟนะครับจะเป็น Full LED นะครับผม รอบคันเลยนะครับผม นะครับ ในส่วนของกล่องนะครับ U-Box เนี่ยเป็น Storage Box นะครับจะอยู่ที่ 18 ลิตรนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ผมชอบตรงนี้รู้ป่ะ เนี่ย ความจุถังน้ำมันเนี่ยมันได้ตั้ง 7.5 ลิตรเลยนะครับ นี่ไงครับ เขาก็เลยวางถังน้ำมันเนี่ยไปอยู่ตรงกล่องก็คือมันสามารถจุน้ำมันได้เยอะนั่นเองนะครับ 7.5 ลิตรนะครับ อย่าง GB อย่าง ของผมเนี่ย Yamaha Aerox เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 4 ลิตรเองนะครับ ก็คือ มันจะวางไว้ตรงระหว่างขาของเรานะครับ ตรงนั้น 4 ลิตร แต่ว่า ตัว GPX Drone เนี่ยมันจะให้ ถังน้ำมันมาถึง 7.5 ลิตรเลยนะครับผมนี่ไงนะครับ ข้อดีของมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ ในส่วนของโช้คนะครับ โช้คอัพหน้าจะเป็น telescopic นะครับ แล้วก็โช้คอัพหลังเนี่ยจะเป็น double spring นะครับ preload ได้ 3 ระดับเนาะนะครับผมจะเป็น โช้คอัพหลังคู่นะครับผม เรามาดูในส่วนของการรับประกันนะครับ ตัวนี้จะรับประกันถึง 3 ปีเลยนะครับ หรือว่า 30,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับผมนี่เลยเนาะเป็น Eco นะครับ เป็น Eco Sticker ก็คือเป็นมาตรฐานนะครับสากลเลยนะครับผมแล้วก็มีมอก.นะครับ มี E13 นะครับ มาตรฐานการผลิตแล้วก็มี E9 นะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์กระจกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคากันเลยดีกว่าเนาะ นะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยนะครับ ในส่วนของราคานะครับ นี่เลยเนาะ มันจะมีให้เลือกด้วยกันนะครับ3 option นะครับ ก็คือจะเป็นรุ่น Standard นะครับ แล้วก็ Keyless นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นรุ่น Keyless Special นะครับ จะเป็นสีพิเศษนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม ในส่วนของ Standard เนี่ย มันจะมีสีแดงกับสีดำนะครับ วางราคาอยู่ที่ 65,900 บาทนะครับ ก็จะได้ Gift Voucher 3,000 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Keyless นะครับ จะมี 3 สีด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเทานะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ ผมวางราคาอยู่ที่ 69,800 บาทนะครับ ก็จะได้ Gift Voucher 3,000 บาทนะครับ แล้วก็สีสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น สีMidnight Blue นะครับ ก็คือสีน้ำเงินเข้มนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีพิเศษนะครับ เป็น Keyless Special นะครับ ตัวนี้ก็จะวางราคาอยู่ที่ 70,800 บาทนะครับ แล้วก็จะได้รับนะครับ Gift Voucher เหมือนกันนะครับ 3,000 บาทนะครับ ซึ่ง การวางราคาของ GPX Drone ในครั้งนี้ผมบอกเลยว่าท้าชนกับค่ายญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องสงสัยเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับดิสเบรกนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็ ไฟเนี่ย Full LED รอบคันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับณปัจจุบันแล้วก็ในการออกแบบเนี่ย จะเป็นการออกแบบดีไซน์ที่เฉียบคมเร้าใจนะครับ เหมาะกับสมัยใหม่นะครับผม นี่เลยนะครับ ผมว่าวางราคาอยู่ประมาณนี้ถูกใจคนไทยแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปจองรถกันได้เลยนะครับ มันจะได้ในส่วนของ Gift voucher นะครับ แล้วก็ gift voucher 3,000 เนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ฟรีนะครับ ถ้าจดทะเบียนพรบด้วยนะครับ เข้าไปในเว็บไซต์ GPX Thailand ได้เลยนะครับ เข้าไปจองกันได้เลยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับ เพื่อนๆที่ท่านใดนะครับ ที่ยังไม่ Subscribe ไม่ได้กดติดตามนะครับ ผมขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับ ผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่อยๆเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไว้เพียงเท่านี้นะครับผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ